ไม่ต้องแซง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 
เข้าไป
แซงเพื่อนนะไม่แซงเพื่อนนะ
ใจเย็นไม่ต้องแซง
เลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยนี่ใครเนี่ย
ใครวะเนี่ย
ไอเทลไอเทลไอเทล
ไม่ต้องแซง
ว่าว่าว่า
ใครวะ
มันมึงนำดิมันอยู่ตรงที่ริมรั้วเลยริมรั้วฝั่งนอกฝั่งทิกอะไอ้ฝั่ง
มันชิดชิดรั้วเลยใช่ป่ะ
เออเออ
อ่ะเดี๋ยวเล่นยากนะ
มัน
ปืน
มันก็รอบังเหมือนกันนะเทล
ปืนเซฟรถ
มีมีวิธีขังมันอ่ะต้องดูมันอ่ะมันเหนื่อย
แม่งก็มึงไล่ชนตอนนี้แน่เว้ย
เออไล่ไล่บัมก่อนเดี๋ยวไล่บัมก่อน
ปืน ดูแอปตันเป็นหลักนะเว้ย
เดี๋ยวมันกระจาย
มันมันอันนี้แล้วมันมันมันเริ่มอันนี้แล้วเริ่มขับขึ้นมาแล้วมันน่าจะไม่เล่นรั้ว
ไอ้เรามาถึงอ่ะเข้ามาดิ
มันถึงแต่น้อยไม่มึงมาจอดตรงอาแปดเนี่ย
โนอะไรโอมา
บัมเลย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 
เทล
ปืนดูแอตตันนะ
บัมเลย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 
เข้ามากันยังอ่ะทำไมเราเข้ามาไม่ครบอ่ะเนี่ย
นี่ต้องสุด
เอาเลยเอาเลยบัมเลย
สุดดีเลย
เลย
มึงเล่นข้างๆกูนะเว้ยอย่าให้กูโดนคนเดียว
ใครเขาโดนเอ้ยเพื่อนโดน
ชนรอบนอก
ผมโดนผมโดน
บัมอ่ะมาดิ
ติดมาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามา
บัมดิเข้ามาเลยเข้ามาเลยบัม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 เลยหาเกี่ยวหน่อย
มาออกมาออกมา
เฮ้ยบัมโซนกลาง
เฮ้ยล่วงล่วงหนึ่งนะเอ้ยไม่ใช่เฮียใครตายไม่รู้
เฮ้ยเพื่อนตกเพื่อนตกเข้ามาหน่อยเพื่อน
บัมโซนตรงกลางบัมโซนตรงกลางบัมโซนตรงกลางอย่าบัมแยกบัมโซนตรงกลาง
ข้างในเลยข้างในเลย
ตกเพื่อนตกเข้ามา
ตกข้างในตกข้างใน
เฮ้ยโคเพื่อนหน่อยโคเพื่อนหน่อยเพื่อนตกคน
ไอโอมาตกไอโอมาตก
รอรอรอโซนไว้เงียบเงียบเงียบโซนตรงมาไว้พวกมึงทุกคนเลย
มันตกได้ไงวะ
เตรียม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 โซนโอมาไว้โซนโอมาไว้ยิงยิงก่อนยิงก่อน
บัมโซนตรงกลางบัมโซนตรงกลางนะ
ไอโซนไว้
บัมโซนตรงกลางบัมโซนตรงกลาง
โอมาที่พี่ไป
เห็นตรงเพื่อนตก
มีมีไหม
รอกาดไว้นะ
เดินเดินไปวางตรงโซนมาเลยเฮ้ยอย่าไปใกล้โอมานะ
มันตก
ให้โอมาไว้
มันตกมันตกซ้าย
ตกซ้าย
ตอนนี้ผมโดนยิงอยู่นะเดี๋ยวยังไม่เข้ามา
ยิงดิยิงดิเบิร์ดเบิร์ดโดนเบิร์ดโดนตัวซ้ายหน่อยเบิร์ดตัวซ้ายหน่อยเบิร์ดตัวซ้ายหน่อยเบิร์ดตัวซ้ายหน่อย
หัวหัว
อย่าอย่า
เบอร์ตัวซ้ายน่ะ
ผมจะวาง
อุ้ยคมว่ะคมว่ะ
แต่แล้วแต่แล้วตัวหัวทองหัวทองแต่
มีคนแคสนะมีคนแคสฝั่งริมรั้วนะ
เตรียมไปเจอเตรียมเฮ้ยอย่าบัมนี่บัมนี่อย่าให้ขึ้นไอ้เจ้าลงเลยเจ้าไปซ้ำหน่อยเจ้า
ระวังระวังระวังนะระวังระวัง อี พี
ยิงเลยไอ้เจ้ายิงเลยไอ้เจ้ายิงเลยไอ้เจ้า
เข้ามาเข้ามาจะถอยยิง
ปืนขวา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 ปืนเล่นขวาปืนเล่นขวาปืนเล่นขวา
ถือสบายถือสบายถือสบาย
ฝั่งลุงฝั่งลุงปืนฝั่งลุง
ปืนขวายิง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 กาดไฟเพื่อน
แตกนะโนแตกลงลง
สีขาวนะ
ตกสองเลยข้างข้างข้างรั้วตกสองข้างรั้วตกสอง
เฮ้ยอย่าอย่าโฟกัสรถเยอะ
ไปฟังกูปกติจะพังปกติจะพังริมรั้วขวามือ
ฝั่งลุง
เอาปกตินะ
เล่นขวาเล่นขวากาดไฟเพื่อนดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน
โฟกัสโฟกัสในไฟ
ไป
ปกติพังปกติพัง
ชนรถกูหน่อย
ไปหนีไปหนีไป
ลงปะลงปะ
ไม้ไม้ไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงเซนไม้ลงเซนไม้ลงไม้เพิ่มหน่อยไม้เพิ่มหน่อย
ลุงถอยดิลุงขวามือมันตก
เรื่อยๆมันมันตกเรื่อยๆมันตกเรื่อยๆเซนมี่ลงเลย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 
ลงลงอีกลงอีกลงอีกลง
ไอ้พี่ไอ้เซนมี่ลงเลยเร็ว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  ชิงพื้นที่หน่อยชิงพื้นที่หน่อยชิงพื้นที่หน่อย
ปืนปืนโฟกัสไฟเพื่อนปืนโฟกัสไฟเพื่อนไม่ต้องโฟกัสปืนนะ
ตาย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 สองตายสอง
ยิงไฟ
เอาศพมาเล่นเกมเอาเกมขาสั้นอ่ะออกดิ
ยิงไฟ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 
ตายสามตายสามตายสามถือหน่อยถือหน่อยถือหน่อยตายสามแล้ว
เพื่อนหน่อย
ได้ศพถือปืนเลยได้ศพได้ศพถือปืนเลยได้ได้ศพถือปืนเลย
นะยิงสี
ศพถือปืนได้ศพถือปืนไอ้บูหลังบ้านวายพีเลยบูเยอะได้ศพถือปืนเลย
วางดีวางดีแม็ก
ระวัง อี เอ็ม พี ปืนปืนระวัง อี เอ็ม พี
ดูดูรอบๆด้วยดูรอบๆด้วย
วางแล้ว
ถือปืนได้ศพ
หลังบ้านสองคันหลังบ้านสองคัน
หยิบศพเลยหยิบศพเลยคนในวอลเราไม่ลดเลยหยิบศพ
บนตู้บนตู้สองคัน
ได้ศพถือปืน
ถือศพเปลี่ยนปืนถือศพ
ควันขึ้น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 
ปืนทุกคนปืนทุกคนยิงในไฟให้เพื่อนปืนทุกคนเลยหมูโทษปืนทุกคนยิงในไฟให้เพื่อน
ถือศพเป็นปืน
นอกจากเซฟปืนนะนอกจาก
ไม่จบนะยังไม่จบนะยังไม่จบนะเล่นก่อนเล่นก่อน
เหี้ย
บ้านโจหลังบ้านโจ
ใคร
เก้าเก้าเก้าจับปืนเก้าไอ้เก้าจับปืนเลยเพื่อนเก้าจับปืนเลย
มันจะทะลุมันจะทะลุมันจะทะลุระวังชุบบอลระวังชุบบอล
ไอ้จับปืนมาหน่อยจับปืนมาหน่อย
ระวังชุบบอลระวังชุบบอล
เก้าไอ้โน่จับปืนเลยเก้า
รถโปรถโปร
ไอ้เก้าไอ้โน่จับปืนเลยเก้าไอ้โน่
เอาศพเพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อนจุ้มด้านหลังด้านหลังเอาศพเพื่อนหน่อย
อย่าถอยดิ
ปูแล้วคนปูแล้วคนปู
มันจะเข้าอีพี
อย่าถอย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 
ลบปู่เยอะอย่าลงลบปู่เยอะ
ได้ศพถือปืนได้ศพถือปืนอย่าศพมันรวมอย่าปล่อยศพอย่าปล่อยศพ
ใครใครได้ใครได้ศพถือปืนใครได้
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านโอเคกลับบ้านโอเคกลับบ้าน
ฟังไอ้เทว
เลย
มันตายเยอะจัดเลยเฮ้ยมันตายเยอะจัดเลยถือส้มหน่อยถือส้มหน่อย
เลยกลับบ้านเลยใครเล่น
เหลือบอส
กลับบ้านเลย
กลับบ้านโอเคกลับบ้าน
ตาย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 หมดเลยตายหมดเลย
กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้านเลยกลับบ้าน
ถือศพ ยืนกระจายถือศพยืนกระจาย
ตายตายตาย
กูโดนอาสามสิบจับนะกูโดนอาสามสิบจับ
กูเตะกูเตะ
กระจายถือศพยืนกระจาย
ออกมาข้างนอกเลยโนโนโน
ปัดโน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 
ตามข้างหลังให้ตามข้างหลังให้
ยิงวงหน่อยครับวงหน่อย
ตายตาย
เฮ้ยเลี้ยงไฟเพื่อนหน่อย
ปัดโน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 
ตาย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 
ปัดโนใครมีอาวุธ damage เปลี่ยนอาวุธ damage เปลี่ยนเลยใครมีอาวุธ damage เปลี่ยนเลย
ยิงยิงตรงกลางให้เพื่อนยิงตรงกลางให้เพื่อน
ตายตายตายเยอะตายเยอะถือหน่อยถือหน่อยตายเยอะจัดเลยตายหมดเลย
สวยสวยสวย
เปลี่ยนอาวุธเลย
สวยโม่
เฮ้ยถือหน่อยถือหน่อยถือศพถือศพถือศพไปกายถือศพไป
ถือศพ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 
หยิบศพออกมาหยิบศพออกมาปืนบนรถจับปืนปืนบนรถจับปืน
จับปืนจับปืน
ใครเล่นปืนบนรถจับปืนเลย
ตาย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 
ใครเล่นปืนบนรถจับปืนใครเล่น
ถือศพหน่อยถือศพหน่อยตายหมดเลย
ไล่ไล่บัมเลยมึงไล่บัม
ถือศพเปลี่ยนปืน
ปืนบนรถจับปืนใครเล่นปืนบนรถจับปืน
มึงบอกคันได้ป่ะกูมองไม่เห็นป่ะมึงมึงบอกไปคัน
หนีแล้ว
เพื่อนหน่อยตรงกลางเอาเพื่อนหน่อยตรงกลางเอาเพื่อนหน่อย
มึงหยิบศพมันอีกได้ปะ
เล่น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 ไปเล่นไป
ฟังเลยอย่านัว
ตายตายตาย
แล้วมันก็ศพไปทิ้งหลังบ้านหยิบศพ
ตายตายตาย
มาอีกหลังบ้าน
เฮ้ยใครไล่ใครไล่ออกไปไล่
เวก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 ถือศพให้หน่อยถือศพให้หน่อย
ใครไล่ออกไปไล่
กูตายเฮียสวย
ช่วยมูหน่อยช่วยมูหน่อย
ถือศพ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 ดิมึงอ่ะโอ้ยโอ้โหโตโตบอล
ไอ้ลามึงพูดอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมตัวมัน
เกวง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 เจอเจอเจอเกวง
พี่พี่กดซ้ำเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ปืนวงนอกเราเล่นกันเลย
เล่นลำโบ
ตาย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 
เราใช่ปะ
รถรอเลยตรงกลางอ่ะเร็วๆปวด
ไอ้กระน้องโดนหมดไอ้กระน้องไอ้กรวยกระน้อง
ไอ้อย่างนี้เลยเลยอย่ามานอนดิมานอนดิกูมานอนเลยมันนี่หนึ่งดิกูมานอน
ไอ้กรวย
ไปด้วย
แดงเห็นบ้าวิ่งอยู่คนเดียว
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอุ้มศพนั้นนะ
เอ้ยนู่นนู่นเห็นปะไกลไกลไกลมารับเพื่อนนะไกล
ไอ้ตัวไกลตัวไกล
มันมารับเพื่อนเนี่ย
ไกลๆนะมึง
โนจะแตกแล้วนะโนจะแตกแล้ว
ชนดีกับเบนอ่ะ
ไม่ต้องลงนะไม่ต้องลงนะซับซับยิงไว้
กระเบนกูกระเบน
ซับซับซับลงทำไมอะซับไม่ยิงมันไว้อะ
เฮ้ยรับนอก
ไม่ทำเลยทำเลยจะถึงแล้ว
อย่าห่วงเล่นไอ้ตันอย่าห่วงเล่น
พี่ออกไม่ได้นะพี่ออกไม่ได้นะ
ยิงไปเลยยิงไปเลย
มีตัวรอดอยู่ข้างนอกนะ
ไม่ตอนนี้ใครใครว่ามึงไปต้อมรถเลยไม่ต้องมายิงแล้วต้อมรถเลย
โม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 
ศพเต็มเลยพี่มาเอาศพเลยข้างหลังอะหลังบ้านเราอะ
มึงโชว์ไหมละลงมาเล่นไหมตัวท้าย
เจ็ดศพอะพี่เจ็ดแปดศพพี่
สวย
หลังบ้านเรา
เรื่อยไปเลย
พี่บอกผมไปตลาดหน่อย
ซ่อมรถซ่อมรถทุกคนเลยซ่อมรถทุกคนเลย
พารถมึงขึ้นมากับกูมาขึ้นกับเบนมาใครจะพารถอ่ะ
ใครต้องพารถใครต้องอะไรไหม
ไปส่งไอ้ม้าพาวหน่อยไปส่งไอ้ม้าพาวหน่อยคน
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนแล้วก็ใครที่มีรถอยู่แล้วมึงไปยืนที่รถตัวเอง
หลังบ้านพี่บ๊อบพี่บ๊อบหลังบ้านพี่บ๊อบ
พี่ยิงยิงผมเม็ดนึงดิ
ไปม้าหน่อยพี่บ๊อบ
ขวามือมึงใครที่
เฮ้ยไอ้ไอ้วิ่งวิ่งไวแม่งหมดโคตรไวเลยวะ
เร็วเร็ว
ทำไมมันต้องชั่วโมงนึงไม่ใช่เหรอวะเออไอ้กัญชาฮะ
ขอปล้นก่อนครับหมอ
โอเคครับสองนาที
หมอผมเพิ่งไปกันเองนะ
เออ
ปล้นก่อนครับ
มันไม่จบเลยครับลุงได้ยิงอยู่ตุงตังตุงตัง
วางไว้ที่พาวนะ
ไหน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 
นู่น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 
เออเออหมอเถียงเว้ย
นู่นอ่ะตรงนู่น
หมอจะเถียงอ่ะ
ใส่กันอยู่เลย
เฮ้ยหมอในพาวในพาวในพาว
ไปดูดิ
ไม่เอาเลยเอาเลย
งาน
เออ
ไม่มาเนี่ยเนี่ยได้ยังไงไม่อยู่เลย
ไม่ข้างหลังมีศพสามศพเพื่อน
เลยห่อเลยเพื่อนบอสห่อแล้ว
ไปกันไป
ใจเย็นค่อยพูดค่อยพูด
รถประมูลมันหลุดนะ
ก็ไปใช้ดี
จะเอา
ไปใช้เลย
ฮัลโหลผมโดนยิงอ่ะมาอยู่
เจอแล้วเจอแล้วข้างนอกข้างนอก
ไหนตรงไหน
ไม่มีเลยวะไม่มีเลย
ข้างนอกรั้วพี่โจข้างนอกรั้วพี่โจ
ฝั่งไหน
ฝั่งซ้าย
ฝั่งไหน
ผมไม่ดีแล้วติดอ่ะผมเอาผมไว้นี่ไม่ได้
ไอ้ซากุระอยู่ไหนซากุระ
ตลาดไอ้ผมไปเบิกรถพี่แต่ว่าไม่มี
หายดำเลย
กลับเข้ามาในวงได้ไหม
ไอ้ดำอยู่ข้างหลังไงเมื่อกี้ไงที่มาขอถุงห่อรถ
ติดอ่ะมันบอก
มาดิกลับมาดิกลับ
ยิงอ่ะโดนรอดยัง
มึงอยู่ไหนอะดำ
เข้ามา
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
ทำไมมีศพเหลือวะ
เข้าไปเข้าไป
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพเร็วๆใครไม่ใช่เซ็ตปืนอ่ะอื่นมันโดนยิงก็ปล่อยไปไม่ได้
ฮัลโหล มาแล้วนะ
หัวมาแล้วพี่
โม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 
อืมว่า
รีบออกรีบออกรีบออกอย่าเหินออกนะอย่าเหินออกฟัง
โทษโทษโทษ
ไม่ไม่มึงมึงมึงต้องเหินฟังนู้นถูกละ
พี่บ๊อบพอหน่อยพี่บ๊อบผมไม่พอ
เออฟังได้ถูกละ
พอหน่อยหน่อยพี่มามาเดี๋ยวผมช่วยมามาพอหน่อย
เพราะว่ามันมีมันเพิ่งมีไฟตรงหน้าผม
หยิบไปเลยหยิบไปเลยหยิบไปเลย
ไปเลยไปเลยตำรวจมาแล้วออกออกไปเลยไปเลยอย่าไปเลย
เอาดีออกไหมนะ
ใครขับ
เออใช้ได้วะ
ให้แบ็คเลยให้แบ็คขึ้นรถก่อน
หมอหมู่เชียนซาเวีย
รอดปะ
ครับผม
กูเพื่อนใครวะเมื่อกี้